ตาย อลิซ่า อลิซ่า แม่นบ่น้อ ถงตีนบ่ใส่ออกไปหลิ้นสโนว์บาดนี้ อ้าว คัก ลูกกับหมากับแมวคัก <laughs> จอย หัวได้หัวมาจอย เห็นบ่นี่นะ 3 ชั่วโมงผ่านไปนี่ ต้นไม้ต้นนี้ก็งามแล้วนี่ ใกล้จะเป็นสาวละ <laughs> สิได้กินอันซี้นจุ่มซี้นดาดบ่ <laughs> ย้านไฟดับ <laughs> มันเช้าละเนาะ เอ้ย เช้าละไฟก็บ่ดับบาดนี้ สวีวีวี <laughs> กินละนอน <laughs> เอ้ย เอ้ย ถงตีนบ่ใส่ไปหลิ้นสโนว์ เจ้าสิเย็นเด้อ ตีนเจ้าสิแดงสิแข็งสะละแงงเด้อนาง โอ้ย ลูกสาวเดียว โอ้ย แฮปปี้กับหมากับแมวเพิ่น เอา แองโจโดล่าก็ได้ โอ้ย แองโจก็หาก็ออกลูก สมาหลิ้นสโนว์แท้ลูก แองโจ ตาย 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 อู้ บ่ย้านดอก เขาปลอดภัยอยู่ในบ้าน เขาบ่ย้านดอก <laughs> เอ้ย เกี่ยวกับแม่แกงสโนว์มา ดอลลา ดอลลาจ้า <laughs> เห็นสโนว์นี่ม่วนเนาะ เอา ดูด <laughs> หัวจัก <laughs> เอา ดูดหัวจัก เอา ดูดหัวจักลูก ดูด <laughs> ก็ได้มันเซาแล้วเนาะ ยามฮ้อน 3-4 เดือนเลย มันหนาวทั้งปี มันก็บ่หนาว 2-3 เดือนเลย อันนั้นร้อนทั้งปี <laughs> ปานว่าสิสั่งมันได้แม่นบ่ <laughs> สั่งตัวเองให้ได้ก่อนเฮ้อะวันนี้ <laughs> โอ้ย โอ้ย งามขาว ขาวปานนาเกลือบ่ มันนาแสงนาเกลือ <laughs> ลูกกันออกไปจอบเบิ่งหมาน้อยมื้อละ 10 รอบ <laughs> โอ้ย เอา มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ดารา <laughs> โอ้ย ไปใส่มาละ เข้าบ่อนอุ่นๆ หาลูกหาเต้าแหละ ใครจะตกถืกปีกแกน คนพักเวียกพักงานนะ ตกวันจันทร์หาวันศุกร์นี่เอ้ย ทางยาก คนก็ขาดเวียกบ่ได้ ขาดงานถูกไล่ออกนะจ๊ะ ขอ 6 month vacation ด่วน ถูกไล่ออกนะจ๊ะ <laughs> ลำบากยากแค้นบ่ ลำบากยากแค้น สบายแต่เราเป็นนายตัวเอง <laughs> ว่าจั่งใดก็ได้บ่ ว่าจั่งใดก็ได้ ว่าจั่งใดก็เลิศ เป็นนายตัวเอง